อาจจะ จืดไปหรือเปล่าเออต้องคลุกขึ้นมา ใช่แล้วนี่เห็นไหมลามอยู่ข้างล่าง ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายครับ โดโด้ยิ้มเลยเลี้ยวเข้าร้านอาหาร สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
เรากลับมาจากอุทัยธานีฮะ
อุทัยธานี
ก่อนเข้าบ้านตอนนี้มันบ่าย ใกล้บ่ายสามโมงแล้ว ก็ทานข้าวกันเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าบ้าน
อืม
พอเข้าบ้านไปแล้วครูตั๊กก็จะไปทำแหนมอีก
เออ
เรามาที่ร้านนี้ฮะ ร้านท่าดินแดง
ดินแดน
เดี๋ยวจอดรถให้ดีก่อน เดี๋ยวดูว่าเขาจะให้เราไปจอดตรงไหนเนาะ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวจอดรถให้ดีๆก่อนนะครับ
เออเนาะ
นี่ครับจอดรถเรียบร้อยฮะ ร้านท่าดินแดง ผมอยู่ถนน พรานนกพุทธมณฑลสายสี่เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงถ้าขึ้นสะพานนู่นอ่ะก็จะไปนู่นเลยอ่ะ ยาวไป สายสี่ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ทะลุ ถนนกำลัง เชื่อมต่อกันอยู่ เพื่อนๆปักหมุดท่าดินแดงได้ครับ ไป ดูตัก หลบแดดอยู่ไปหาที่นั่งกันมาครั้งแรก เหมือนกันครับเพื่อนๆครับ ลุยไปพร้อมกัน หาโต๊ะนั่งสบายๆมุมนี้ก็ได้คุณ อืมมุมนี้ก็ได้ เออเนี่ยนั่งสามคน นั่งด้วยกันเนาะ สวัสดีครับ มากลางวันนี้ก็มานั่งในห้องแอร์เนาะ อืม สามสามที่ ครับขอบคุณครับ สวยงาม ว่าจะกินอะไรเดี๋ยวดูเมนูแล้วกัน เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำเซตวันหยุดครอบครัวอุ่นรัก อ่ะ คุณตั๊กอ่าสั่งคุณตั๊กจะทำอะไร จะเอาเซตเซตนี่เลยไหมเนี่ย จะเอาเฉพาะอันนี้เหรองั้นก็ดูดูดูในสมุด อันนี้เป็นเซตวันหยุดครอบครัวสุขสันต์ เปล่าหมายถึงว่าเซตเนี่ยก็คืออันเนี้ย หมดอ่าเราไม่ต้องสั่งแต่เราจะสั่งแยกใช่ไหม เราสั่งแยกก็เปิดดูแล้วกัน อ่ะครูตั๊กดู ครูตั๊กอยากทานเรียกว่าอะไรนะ
เออ
เออถั่วแขกผัดเต้าซี่หนึ่ง
สารพัดถั่วดำ
โอ้ยกระโดดมาถึงนี่จะกินซาลาเปาไส้ถั่วดำ
นะ
สงสัยอยากอยากจะกินมากไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสั่งให้เขาก็ได้
ไม่เหลือกินได้ผล
อันนี้อะไรกินเป็นผักๆอ่ะ
ตามใจปรารถนา แต่
ซาลาเปามาละอ่ะโดโดเอาเลย เห็นบนบนอ่ะโดเปิดสิ
ก็เปิดสิ
โดเปิดสิ อ่ะเอาไหมอ่ะลองเลย
ร้อนก็อ่ะ
ถูกใจไหมไม่มีไส้ถั่วดำแต่เป็นไส้งาดำ อ่ะลุ้นลุ้น <laughs> คล้ายๆกันนะนะ เออดำเหมือนกันค่ะ อย่าทำหน้าฉงน
ครับ
เห็นเข้ามาก็ซาลาเปาไส้ถั่วดำอ่ะกินไปก่อนเลย
อืม
อร่อยไหมล่ะ เอา เอาซาลาเปาหายไปไหนแล้วล่ะหมดอย่างรวดเร็ว เก๊กฮวยมะตูม ลำไยฮะ อิ่มยัง อิ่มยังโดอิ่มยัง
อ่า
อ่ะกลับบ้านไป <laughs> กลับบ้านยัง <laughs> ไม่กลับ เอ้าโดกินซาลาเปาอิ่มแล้วนี่กลับยัง ยังไม่อะไร
ครับฮะ
ก็ต้องบอกว่ายังไม่อิ่มสิ
อืม
แล้วกับข้าวนี่ฮะออส่วนกับข้าวเร็วเนาะ สองนาทีได้เลย อันนี้โหงก๋วย
นะคะ
โหงก๋วย ถ้าเรามากินอาหารจีนเมื่อไหร่ก็จะทานโหงก๋วย
ไป
ตักเอาข้าวมาแล้ว นี่กุ้งอบวุ้นเส้นฮะ มาพร้อมน้ำจิ้มคุณน้ำจิ้มอยู่ไหนฮะขอดูน้ำจิ้มหน่อยดิ อ๋อโน่นน้ำจิ้ม มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
อ่า กุ้งอบวุ้นเส้นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวขอชิคโชว์เข้ามาด้วยฮะ
อืม กรอบน้อย
บรรยากาศของทางร้าน ตกแต่งร้านสวยงามเข้ากับชุดพนักงานด้วย
เอ๊ะ
เส้นนะ อะไร
อืม อืม อ๋อป้า
อืม สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ผมรบกวนสอบถามหน่อยคุ้นมากเลยใช่โดโด้ไหมครับช่องใช่ไหมครับ
ช่องโดโด้พาเที่ยว เออจำได้ใช่ไหมเป็น
ว่าแล้วจริงๆด้วยขอบคุณครับเดี๋ยว
เอฟซี
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
<laughs> เจ้าของร้าน เนาะน้องเขามาบอกว่าใช่ใช่โดโด้พาเที่ยวไหมนี่ครับ อ่าฟิโดทานเลย เอาครูตั๊กเขี่ยให้หน่อย เขี่ยให้หน่อย <laughs> เขี่ยให้หน่อย นี่ครับ โอ้โดโด้นี่มี เอฟ ซี เยอะเนาะ น้องๆขอถ่ายรูปด้วย
อะไรครับ อะไรครับ เราทานอะไรเนี่ย อะไรครับอะไรครับ ครับ
อืม ครูตั๊ก หมายมั่นปั้นมือจะทานเมนูนี้เลยใช่ไหม
อร่อยมาก เพื่อมาทานด้วยกันนะครับ อร่อยครับ
เป็นไงบอกรสชาติหน่อย
รสชาติเข้มข้น
มีเมนูหลากหลายนะฮะร้านท่าดินแดง
ด้วย
เหลืออะไรเห็ดหอมด้วยเหรอ มีเห็ดหอมด้วย โดจะเอาอะไรโด บอกความต้องการไม่ได้ไง อ่ะ ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มหรือเปล่าเลย อ่าโดจะจิ้มจิ้ม ใส่นิดเดียวพอ เขาบอกเขา ออส่วนก่อน
บอกทานออส่วน
โดโดเขารู้ว่าทานออส่วนก่อนเดี๋ยวออส่วนเย็นแล้วไม่อร่อย ทานเลย ร้อนๆเลยเนาะ
เปิดไหม
มันรสชาติมันจะอยู่ข้างล่างนะคุณ คลุกขึ้นมาก่อน โดโด้เลยแบบอาจจะ จืดไปแล้วแบบเออต้องคลุกขึ้นมา
อืม
ใช่แล้วนี่เห็นไหมล่ะมันอยู่ข้างล่าง
อืม
ความสวยงาม ใช่ให้โดจิ้มเลยลูกเอาตัก
รู้จักอะไรเลย อะไรลูก
ตักเลย ตักเลยครับเออ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยตักใหม่
ลองชิมไหม ผมเส้นนี้
กูตักตักตักมาโดโด้เลยโดโด้เลยนิ่งเลยเพราะว่าไม่ทันได้คลุก
อร่อยค่ะ อร่อยรสชาติไม่ต้องปรุง ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้
อืม
รสชาติกำลังดีเลย ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆหน่อยก็ จิ้มซีฟู้ด
อืมชิโชก็เอามาให้ยัง
ถ้าตัก
อืมมาตักเลยอันนี้โรยพริกไทยให้เขาด้วย เอาดู
เมื่อวานช้อนตักเอง
เอาเอาช้อนนี้ตักตักด้วยช้อนนี้ช้อนนี้ตักเออ อืม ของโปรดไง
ทานแล้วค่ะ
เดี๋ยวขออันนี้เขาเพิ่มแล้วก็ขอชิคโชว์มาด้วยครับ
จิ้มซีฟู้ด
ยังไม่มีใครชิมอันนี้เลย นี่เขามีหลายอย่างเนาะ โหงก๋วย อันนี้ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ที่เขาคั่วขายอะ
เอาละ
เกาลัดแล้วนี่ก็เป็นพุทรา อืม เกาลัด กินให้ครบอย่าง
ภาษาจีน
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ยไก่เหรอ นี่ไก่ ไก่ทอด ไก่ร่วง กินให้ครบอย่าง อืม อืม ตักให้ครบอย่างมันจะอร่อย เพื่อให้เกิดความแซ่บ แม่ตักให้ยังไม่คลุกด้วยเลยไม่อร่อยไง ขอ ลองออส่วนบ้าง นี่ครับ อืม อร่อยนุ่มนวลนะ เนาะอร่อยนุ่มนวลดี คุณนี่บอกน้องเขาขอชิคโชว์ครับ ซอส ซอสศรีราชาซอสพริก อืม โดกินถั่วไหมลองสิ โดนโดนโดนซาลาเปา โดนซาลาเปาไปลูกนึงแล้วนี่นิ่งเลย พี่โด อืม อืม เป็นคุณตั๊กต้อง ทำหน้าที่แล้วนะ
เรียกน้อง เรียกมันไม่ได้ ปลากุ้งต้องพัน
อืม มีข้าวผัดหอมกระทะอ่ะ ข้าวผัดหอมกระทะให้
เรากุ้งไหม ไหม นะ ไม่เอา อันนี้
เราเห็นถั่วหล่น ขอขอซอสพริกสองถ้วย แล้วก็แล้วก็อันนี้ถ้วยหนึงแล้วก็ชิคโชว์ด้วย นี่คลุกแล้วผมเอาไอ้ตรงที่มีเครื่อง ติดมา โดยเฉพาะขิงขอขอขิง ตักกินกุ้งไปนะผมจะกินวุ้นเส้นเอง อืม คุณตักกินกุ้งไป พูด
นะครับ เอาเบียร์ โอเคสองที่ไหน ซีฟู้ด
พูดไว้ใกล้คุณตั๊กเดี๋ยวคุณตั๊กจะกินกุ้ง พริกโฉมมาแล้ว ซอสพริกมาแล้ว กินตรงนี้ อืม ใส่ซอสพริกคลุกให้เยอะๆหน่อย อืม อืมอืม
จะทาน
โน่นนี่ซอสพริกมาแล้ว
อ้าว
อืม ผัดเข้าเนื้อดีเนาะหอม อืมเนี่ย ที่ เอฟ ซี ถามมาอาจารย์บอกอาจารย์กินน้ำเก๊กฮวยน้ำมะตูมน้ำลำไยเนี่ยฮะ ถามว่าผมพูดไม่จริงน้ำลำไย เก๊กฮวย น้ำมะตูมอืม เนาะ ที่พูดบ่อยๆใช่ไหมกินน้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยน้ำลำไย วันนี้กินครบเลยครับ กุ้งเป็นไง สดเนาะ โดเหมาออส่วนไปแล้วครับ อืมพอแล้วใส่นิดเดียวพอ เอาโดพริกไทยไหม พริกไทยไหม
ใส่แล้วใส่
ใส่แล้ว อืมได้กุ้งแล้วครับ ชอบมากออส่วน คุณตักแกะให้ กุ้ง ตรงเนี้ย กุ้งอบวุ้นเส้นตรงนี้จะอร่อยเพราะมันอยู่ก้น ก้นกระทะก้นหม้อ อ่าพริกโชครับ ผมชอบกิน ใส่น้ำพริกโช แต่ว่าเอาซีฟู้ด มาใส่ตรงกุ้ง อืม
พี่โดเก่งจังเลยเกลี้ยงเลย
กุ้งติดรูปกันเลย แล้วก็วุ้นเส้นพริกถั่ว กุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยตรงนี้ ตรงก้นหม้อเนี่ย เม็ดพริกไทยหรือว่าเม็ดอะไรนะช่วงช่วงเจีย อยู่ข้างล่าง
พี่โดเกลี้ยงแล้ว
พี่โดปิดจ็อบเลย
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย ครูตั๊กก็ ใครกินกุ้งเยอะเนี่ยหลักฐาน หลักฐาน
ผู้ใหญ่
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่มที่สุดอร่อยทุกอย่างครับเกลี้ยงทุกจาน
เกลี้ยงจานเลย
อร่อยทุกอย่าง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เป็นเงินเท่าไหร เดี๋ยวเขาขอเราถ่ายรูปด้วยใช่ไหม ดีใจดีใจครับ เจ้าเจ้าของร้านมาทักไม่รู้เจ้าของร้านหรือเปล่าเนาะผู้จัดการร้านแล้วกันมามาทักว่า ดูเราอยู่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปด้วยไปแต่ว่าเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อน ฝนจะตกครูตั๊ก กินเสร็จแอบแต่งหน้าเหรอแอบทาปากจะมาโกหก นี่
เขาดี
เครื่องสำอางเขาดี
เครื่องสำอางเขาดีนะคะ
แหม เติมปากเลย
ไม่ไม่ได้เติม
อุ้ยฝนจะตกครูตั๊กฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้ว นี่ฮะ ฝนจะตกแล้ว
สวิต
เออ
ของขวัญวันแม่นะครับผม
ของขวัญวันแม่อ่ะคุณแม่รับไว้
อาลัวนะครับผมใช่
เออเป็น
ข้างหลัง อาลัวครับ
อาลัว
ใช่ครับผม
อ๋อขนมอาลัวเหรอ
ใช่ครับ
นี่ฮะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามว่าเท่าไหร่นี่ขนมอาลัวไปไปไป
ไม่แถมครับ
อ่ะไป ฝนมา <laughs> ฝนมารีบเร็ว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  รสชาติอร่อยเมื่อกี้น้องถามอร่อยไหมบอกน้องดูที่โต๊ะไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแถวแถวตรงไหนจะสะดวกครับครับ
ได้เลยครับได้เลย เก๋เก๋
อ่านี่ครับนี่นี่เออสวยจัง
ตรงนี้เป็นมุมประจำเลยแต่ว่าอันนี้ด้วยความที่มันก่อสร้างอยู่มันก็จะอาจจะแบบไม่ไม่อาจจะไม่เห็นมากนะ
บรรยากาศดี ดีครับ อ่าเอามุมมุมตรงไหนดีมุมตรงไหนดี
ตรงนี้หน่อย
อ่า
ปกติก็ถ่ายรูปกันตรงนี้ครับมุมนี้ตลอด
อ่าใช่ครับสวยงาม
แต่อันนี้ติดลูกค้าอาจจะติดลูกค้าไปถ่ายหน้าร้านดีกว่า
ครับ
ถ้าตรงนี้ติดลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปถ่ายหน้าร้าน
ไปไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นไป อืมดีเดินชมบรรยากาศด้วยครับ
ได้ครับผมยินดีเลยครับเนี่ยถ่ายแล้วมุมนี้ก็ได้ครับ
นี่นี่มุมนี้ โอเค
โอเคมามามา
อ่ามาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันพี่โดครับถ่าย
ครับ
ถ่าย
ครับครับ
มา
อ่าครับ
นะ
ผมผมกดเป็นวิดีโอไว้
ได้ค่ะแล้วก็กดถ่ายด้วยนะคะหนึ่งถ่ายรูปค่ะหนึ่งสอง
นะกดกดเป็นภาพถ่ายเลยครับครับ กดเป็นหลายๆรูปนะครับคนนี้คนนี้เขาเขา
ได้เลยค่ะโอเค
กดรัวๆไป เลยครับ
อะรัวรัว รัวรัว ค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะคะ
บ
ตามดูนะคะ
ได้ครับ
ได้ขอบคุณมากนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
อยู่แถวนี้เหรอครับผม
อยู่บางกอกใหญ่ฮะ ฝนจะตกโด้วันนี้ก่อน ก็ทางร้านเขาบอกว่า ถ้าเสาร์อาทิตย์รบกวนโทรมาจองก่อนเนาะนี่ขนาดตรงนี้เขาขยายพื้นที่ที่จะบริการฝนจะตกแล้วไปไป ไปขึ้นรถโดฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด
ฝากกดได้ กดได้อยู่แล้วด้วยมาด้วยนะครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
เดี๋ยวไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับไปขึ้นรถแล้วฝนลงเม็ดแล้ว